พระราชพรหมาจารย์ จำรัส ภัทโท อดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่อินทาราม วัดนี้มีอายุเก่าแก่นานร่วม หกร้อย ปี ตั้งอยู่ริมถนนเจตจำนง ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ท่านมีนามเดิมว่า จำรัส นุตตานนท์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พ.ศ. สองสี่สี่สาม ที่บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ที่ สอง ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ในช่วงวัยเยาว์จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนพิทยาคม อำเภอวังกระโจม จังหวัดนครนายก เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พ.ศ. สองสี่หกสาม ที่พัดสีมาวัดท้องคุ้ง ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โดยมีพระครูวินัยทร เจ้าอาวาสวัดเครือวัน ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมืองชลบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ และมีพระอธิการหลง จันทสโล เจ้าอาวาสวัดท้องคุ้ง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และมีพระอธิการแดงพุทธสโล เจ้าอาวาสวัดหนองแฟบ อำเภอเมืองชลบุรี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างมุ่งมั่น พ.ศ. สองสี่หกสาม สามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี พ.ศ. สองสี่หกเก้า สอบได้นักธรรมชั้นโท สำนักเรียนวัดท้องคุ้ง จังหวัดชลบุรี พ.ศ. สองสี่หกหก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท้องคุ้ง ตำบลนาป่า อำเภอเมืองชลบุรี พ.ศ. สองสี่แปดสี่ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตรที่พระครูไพโรจน์ภัทรธาดา พ.ศ. สองสี่แปดสี่ ถึง สองห้าศูนย์สาม ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบึงบวรสถิต อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอบ้านบึง เป็นพระอุปัชฌาย์และดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี พ.ศ. สองสี่เก้าสอง ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดใหญ่อินทาราม ตำบลบางปะสร้อย อำเภอเมืองชลบุรี พ.ศ. สองห้าศูนย์สี่ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนามที่พระไพโรจน์ภัทรธาดา พ.ศ. สองห้าสามเก้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชในราชทินนามที่พระราชพรหมาจารย์ ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดใหญ่อินทาราม พระราชพรหมาจารย์ได้พิจารณาเห็นว่าวัดใหญ่อินทารามเป็นวัดเก่าแก่เสนาสนะสิ่งก่อสร้างต่างๆชำรุดทรุดโทรม พระคุณท่านจึงดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์และทำการก่อสร้างถาวรวัตถุขึ้นใหม่หลายสิ่งทั้งในวัดและนอกวัดดังปรากฏเป็นรูปธรรมจนวัดใหญ่มีความเจริญงอกงามสมบูรณ์ทั้งในด้านการปกครองการศึกษาเผยแผ่และสาธารณูปการ พระราชพรหมาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์มีลูกศิษย์เป็นจำนวนมากทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายฆราวาสในปีหนึ่งท่านจะทำการบวชภิกษุเป็นร้อยรูปผู้ที่มีความเคารพนับถือพระคุณท่านจะยกย่องเรียกท่านว่าหลวงพ่อหรือหลวงปู่บ้าง สำหรับคำสอนที่พร่ำเน้นสั่งสอนญาติโยมทั่วไปคือให้ทุกคนทำความดีละเว้นความชั่วให้มีความอดทนอดกลั้นให้มีความละอายต่อการกระทำชั่วที่เน้นหนักเป็นพิเศษคือให้มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาและครูบาอาจารย์ แม้ล่วงเข้าสู่วัยชราแต่ก็เป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความจำที่ดีจะมีอาการปวดเมื่อยบ้างก็เป็นธรรมดาของผู้สูงอายุเท่านั้นมีอยู่คืนหนึ่งได้เกิดเหตุรุนแรงแก่ท่านด้วยในคืนนั้นของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองห้าสามเก้า ได้มีคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์ในกุฏิและได้บีบคอทำร้ายท่านแม้จะไม่ร้ายแรงมากแต่ก็ทำให้คนเมืองชลรู้สึกเสียขวัญตกใจเป็นอย่างมากต่อมาท่านก็มีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นจนมีอาการเจ็บป่วยจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองห้าสี่หนึ่ง ท่านมีอาการอาพาธหนักคณะศิษยานุศิษย์ได้นำท่านเข้ารักษาที่โรงพยาบาลชลบุรีแม้คณะแพทย์ได้พยายามรักษาเยียวยาอย่างสุดความสามารถแต่ท่านมีอายุมากแล้วไม่สามารถต้านทานต่อโรคร้ายได้จึงนำกลับมาที่วัดใหญ่อินทาราม วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองห้าสี่หนึ่ง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีท่านมรณภาพด้วยอาการสงบที่กุฏิอินทราสมวัดใหญ่อินทารามสิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีพรรษาที่ เจ็ดสิบแปด ท่านเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่งของเมืองชลบุรีที่ครองเพศบรรพชิตอย่างสมถะปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนารักษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดเป็นปูชนียบุคคลที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธามาอย่างยาวนาน